พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ครับสำหรับบางวันนะครับเราก็มีความรู้สึกว่าอยากพักจากการกินเนื้อสัตว์บ้างแต่ว่าโปรตีนนะครับเป็นสิ่งที่ร่างกายเราต้องการครับก็เลยเกิดเป็นไอเดียให้ทำเมนูนี้ขึ้นมาครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการเตรียมเส้นกันก่อนนะครับวันนี้ผมใช้เป็นเส้นพาสต้าแอคเนซี่ฟูซิลี่เบอร์ 78 นั่นเองนะครับบริเวณหน้าซองเนี่ยเขาจะมีระยะเวลาบอกนะครับว่าต้มธรรมดา 10 นาทีนะครับแบบ al dente 8 นาทีเส้นพาสต้าของ แอคเนซี่ นะครับเขาผลิตจากแป้งดูรัมชั้นดีจากอิตาลีนะครับอบด้วยอุณหภูมิต่ำเป็นระยะเวลานานครับทำให้ได้เส้นที่มีสีเหลืองทองสวยงามแบบนี้นะครับเวลาที่เราเอามาทำอาหารเนี่ยก็จะได้สัมผัสแบบเหนียวนุ่มหนึบรสชาติแบบอิตาเลียนแท้ๆครับเพราะฉะนั้นเวลานึกถึงพาสต้านะครับต้องนึกถึง แอคเนซี่ ครับผมตัวฟูซิลี่เนี่ยก็จะเป็นเส้นที่เหมาะกับพาสต้าประเภทที่มีน้ำซอสอยู่นะครับเพราะเราสังเกตดูจากตัวที่เส้นนะครับจะมีลักษณะเป็นทรงเกลียวนะครับทำให้ซอสเนี่ยสามารถไปเกาะอยู่ตามเส้นได้เยอะนะครับเวลาที่เราทานเนี่ยก็จะได้รสชาติของซอสเต็มๆเลยทีเดียวเราจะมาเสิร์ฟคู่กับซอสตัวนี้นะครับเป็นซอสมะเขือเทศที่มีส่วนผสมของ plant based meat นะครับนอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของสมุนไพรอย่างโหระพาอยู่อีกด้วยนะครับเอาไปคลุกเคล้ากับเส้นพาสต้าก็อร่อยแล้วนะครับหรือเราจะไปดัดแปลงปรุงเพิ่มเป็นเมนูอื่นๆได้อีกหลากหลายเลยทีเดียวครับอันนี้จะเป็นตัวโปรตีนจากถั่วเหลืองนะครับตรงนี้ก็คล้ายๆโปรตีนเกษตรนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับเพื่อให้มันดูดซึมซับน้ำเอาไว้แล้วก็ก่อนใช้เนี่ยเราจะมาบีบคั้นน้ำออกน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่เกลือลงไป เดี๋ยวเราจะมาทำไข่เจียวกันก่อนนะครับ โอเคครับสีเหลืองสวยๆนะครับเราก็เอาออกมาพักได้เลยนะครับต่อมานะครับผมก็จะใช้กระทะใบเดิมนะครับโอเคกระทะร้อนดีแล้วนะครับผมก็จะเอาเห็ดใส่ลงไปวันนี้ผมใช้เป็นเห็ดแชมปิญองนะครับจริงๆเราใช้เห็ดอย่างอื่นก็ได้นะครับรอให้น้ำมันร้อนๆกระทะร้อนๆนะครับแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปได้เลย เวลาผัดเห็ดก็ใช้ไฟแรงๆนะครับน้ำมันร้อนๆกระทะร้อนๆนะครับจะได้ไล่น้ำออกเร็วๆนะครับเห็ดมันจะได้ไม่แฉะโอเคครับเห็ดเริ่มใกล้จะสุกนะครับผมก็จะใช้กระเทียมสับหรือว่าที่บดกระเทียมอย่างนี้ก็ได้นะครับใส่ลงไปเลยเราไม่ใส่ไปตั้งแต่แรกเพราะว่าเราผัดเห็ดด้วยไฟแรงนะครับถ้าใส่กระเทียมบดหรือกระเทียมสับลงไปตั้งแต่แรกเนี่ยมันอาจจะไหม้เร็วไปหน่อยนะครับแล้วก็ผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอมๆก่อนนะครับโอเค ตอนนี้กระเทียมหอมดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่แครอทหั่นเต๋านะครับ โปรตีนตัวถัดมาของเราเป็นเต้าหู้ครับผม อันนี้ผมหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ จะใช้เป็นเต้าหู้ขาวหรือเต้าหู้เหลืองก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับเมนูผัดๆเนี่ยแนะนำเป็นเต้าหู้แข็งนะครับ เนื้อเฟิร์มๆหน่อยจะได้ไม่เละ เราก็จะเอาตัวโปรตีนถั่วเหลืองที่แช่น้ำไว้นะครับ ประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับมาบีบน้ำออกก่อน เราก็ใส่ลงไปผัดด้วยกันนะครับ จากนั้นผมก็จะรีบใส่ซอสพาสต้าแอคเนซี่ขวดนี้ลงไปนะครับ ใส่ทั้งขวดเลยนะครับ ตัวซอสนี่เองนะครับก็จะมีเนื้อที่ทำจากพืชอยู่แล้วนะครับทำให้จริงๆแล้วมันเพียงพอแล้วในการทำอาหารวันนี้เราก็จะผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ตอนนี้เนี่ยเส้นของเราก็ใกล้ได้ที่แล้วนะครับ เราสามารถชิมรสชาติดูนะครับ ดูว่าต้องปรับเพิ่มไหมใส่เกลือหรือว่าพริกไทยเพิ่มไหมนะครับ ตามใจชอบเลย ถ้าใครไม่ชอบความข้นขนาดนี้นะครับ เราสามารถเอาน้ำที่ต้มเส้นเนี่ยลงมาใส่ได้ทีละ1ช้อนนะค่อยๆเจือจางไปเรื่อยๆจนได้ความเข้มข้นที่เราต้องการครับเส้นได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะตักใส่จานเลยนะครับ อันนี้ก็จะได้ประมาณ 3-4 เสิร์ฟเลยนะครับ ใครอยากจะเอาเส้นไปคลุกนะครับกับซอสก็สามารถทำได้ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟเป็นลักษณะเหมือนตักราดด้านบน จากนั้นนะครับเราก็จะปรุงนะครับปรับรสชาติด้วยเกลือพริกไทยนะครับ ตอนนี้ชิมแล้วก็ดูว่าเราชอบรสชาติแบบไหนนะครับ ก็ตักตัวซอสนะครับของเราราดด้านบนเส้นพาสต้าได้เลยนะครับ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ เราอาจจะเห็นว่าเป็นเมนูมังสวิรัติแบบนี้นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าพาสต้าจานนี้นะครับอุดมไปด้วยโปรตีนมากมายเลยครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ